ปัญจมาเรชินโนนาโทปตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปกาเสติธรรมะจักกังปวัตติเอเตนะสัจ,จวัตเชนะโหตุเมเฉยมังคะลังปันจมาเรจินโนนาโทปตโตสัมโพธิมุตตะมัง จตุสัจจังปกาเสติธรรมมจักกังปวัตติเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมฉะยมังคะลังปัญจมาเรจินโนนาโทปโตสัมโพธิมุตตะมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมมจักกังปวัตติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมฉะยมังคะลัง ปัญจมาเรชินโนนาโทปตโตสัมโพธิมุตตะมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมมาจักกังปวัตติเอเตนะสัจ,จวัตเชนะโหตุเมเฉยมังคะลังปันจมาเรชินโนนาโทปตโตสัมโพธิมุตตะมัง จตุสัจจังประกาเสติธรรมมจักกังปวัตติเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมเฉยมังคะลังปัญจมาเรจิโนนาโธปโตสัมโพธิมุตตะมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมมจักกังปวัตติเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมเฉยมังคะลัง ปัญจมาเรจิโนนาโทปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมมาจักกังปวัตติเอเตนะสัจ,จวัตเชนะโหตุเมเฉยมังคะลังปัญจมาเรจิโนนาโทปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง จตุสัจจังปกาเสติธรรมมาจักกังปวัตติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคะลังปัญจมาเรจิโนนาโทปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมมาจักกังปวัตติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคะลัง ปัญจมาเรชินโนนาโธปตัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมะจักกังปวัตตะเอเตนะสัจ,จวัตเชนะโหตุเมเฉยะมังคะลังปัญจมาเรชินโนนาโธปตัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปกาเซติธรรมมาจักกังปวัตติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชฉยมังคะลังปัญจมาเรจิโนนาโทปโตสัมโพธิมุตตะมังจตุสัจจังปกาเซติธรรมมาจักกังปวัตติเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชฉยมังคะลัง